สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะเอาควายสี่ตัวมาวิ่งแข่งกันนะครับนี่ควายตัวแรกนะครับ ควายสีน้ำตาลควาย brown นะครับ brown สีน้ำตาลเนี่ย ควายตัวถัดไปครับ ควายสีฟ้านี่สีฟ้าภาษาอังกฤษว่าไงครับ
Sky
อ๋อ sky ใช่ไหมครับไม่ใช่ blue ใช่ไหม
ไม่ใช่ blue มันสีน้ำเงิน
อ๋อ อ๋อสีน้ำเงินนะครับนี่สีฟ้า sky ท้องฟ้าหรือว่าสีฟ้ามะ อ่ะต่อไปสีดำนะครับนี่ black buffalo buffalo อันนี้ก็สีทองโอ้มาเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับ นี่เห็นไหม อันนี้เหมือนจะหมดแรงเลยนะครับเห็นนะวิ่งเอื่อยๆต่อไป สีดำ อืมโอ้สีดำวิ่งเร็วอ่ะไปวิ่งเลย เดี๋ยวเราจะปล่อยห่างๆที่ที่ละจุดนะครับ ดูว่าใครจะวิ่งชนตูดกันได้ก่อน ไป let's go โอ้ยควายสีฟ้าวิ่งเร็วมากเลยครับ ชนตูดแล้วอ่ะตั้งควายสีดำมาอยู่ข้างหลัง อ้าวแต่พออย่างนี้ควายสีดำวิ่งเร็วอ๋อทางมันไม่ค่อยจะดีครับ นะ ควายสีทองหมดแรงแล้วนะครับเนี่ยต้องไปวิ่งที่อื่น และนี่คือแถมให้อีกนิดนะครับควายสีเขียวนะครับวิธีการวิ่งวิ่งแบบแปลกใหม่ วิ่งกลับหลังนะครับนี่ นี่ ยังไงครับวิ่งกลับหลัง อ่าโอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับอืม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย